สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับช่วงบ่ายๆของวันนะครับมาติดตามกับสกอร์สูงหนึ่งคู่นะครับที่จะคัดออกมาหน้าคลิปนะครับได้เป็นประจำทุกวันนะครับใครสนใจเพิ่มเติมครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับที่แอดบวกเก้าเก้านะครับซึ่งถ้า สมัครแล้วนะครับแจ้งว่ามาจากช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะเฉพาะแฟนๆของทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับเท่านั้นนะครับนะใครที่สมัครแล้วนะครับหรือว่าฝากฝากประจำวันนะก็แจ้งว่ามาจากช่องนี้นะครับก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับในแต่ละวันนะก็ลองติดต่อไปได้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับก็รบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับตัวเมื่อวานนะครับก็ถือว่าสบายๆครับในฟุตบอลรัสเซียดิวิชั่นหนึ่งนะครับให้เชียร์ที่คู่ระหว่างเนฟเทคฮิมิกครับเจอกับสปาร์ตักมอสโกบีนะครับก็จบ ห้าศูนย์ เลยนะเจ้าถิ่นชนะ ห้าศูนย์ นะครับเพราะว่าสปาร์ตักมอสโกบีมันไปโดนใบแดงด้วยนะครับก็เลยเละเทะเลยนะครับ ที่ยิงขาดด้วยมันเหลือสิบตัวด้วยนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับแล้วก็ลุ้นแบบสบายๆนิ่มๆนะครับเมื่อวานเนี่ย สองจุดห้า เท่านั้นนะครับ นะใครที่ชอบสกอร์สูงครับอย่าลืมกดติดตามไว้ครับช่วงนี้ถือว่ามาดีมากๆวันนี้ครับก็ ตัวที่เลือกมาเป็นฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเกมระหว่างเฮลซิงกอร์กับเอสเบิร์กนะครับ ตั้งไว้ที่สามนะครับตั้งไว้ที่สามนะครับแต่ว่า ดูแล้วมีการไหลของน้ำนะครับนะมันไหลลงนะเออถ้าเป็นลักษณะนี้นี่ไหลลงนะครับเออ ถ้าเหลือ สองจุดเจ็ดห้า ก็โอเคนะครับ ก็ ตั้งไว้ค่อนข้างสูงอ่ะจะ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สาม ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับส่วนแฮนดิแคปไหลลงนะ จะว่าไหลลงไหมมันก็เล่นได้สองราคานะครับ ก็คือเฮลซิงกอร์ต่อหนึ่งลูกหรือว่าขึ้นครบลูกนะครับ อ่าก็มีแบบดูแล้วมันก็สวิงไปสวิงมานั่นแหละครับแต่อันนี้ค่อนข้างนิ่งเลยนะราคา อ่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เนี่ยนะครับ ค่อนข้างนิ่งเลยนิ่งเลยนะครับดูแล้วเจ้าถิ่นชนะแน่ๆนะครับถ้าดูจาก ตอนนี้นะถ้าดูจากตอนนี้นะครับก็เจ้าหนึ่งเฮลซิงอ่าเจ้าถิ่นเฮลซิงกอร์อันดับหนึ่งครับส่วนเอเบิร์ดเนี่ยอันดับเจ็ดนะครับ เล่นในบ้านไปห้าแมตช์ครับชนะสองเสมอสามครับ ยิงสิบเอ็ดเสียแปดนะครับส่วนทีมเยือนยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสามยิงหนึ่งเสียแปดโอ้โห ยิงแทบไม่ได้เลยนะครับแบบนี้เราจะหวังประตูจากเอสเบิร์กก็น่าจะยากอยู่นะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยผมเล็งแล้วมันมันมีโอกาสที่จะค่อนข้างสูงได้นะครับเพราะว่าหวังไปที่เจ้าถิ่นเฮลซิงกอร์นี่แหละนะครับช่วงหลังเจอกันสองนัดหลังสูงนะครับ อ่ะรวมๆห้านัดหลังเนี่ยนะสูงไปถึงสามเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเจ้าอีกหนึ่งนะครับเจ้าในสามลูกนะเหมือนเท่ากับ แมตช์นี้เลยนะเท่ากับแมตช์นี้เลยนะครับ อ่านะครับแล้วก็มีต่ำคือ หนึ่งศูนย์ คือออกต่ำน้อยมากนะครับ แล้วช่วงหลังดูเฮลซิงกอร์ครับเล่นไปห้าแมตช์ อูออกสูงไปสี่ครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งเสมอคือ สามศูนย์ นะแพ้โอเดนเซ่ สามศูนย์ นะครับส่วนอ่าเอสเบิร์กในช่วงหลังต่ำบ่อยนะครับนะห้าแมตช์หลังเนี่ยต่ำไปสามแล้วก็สูงไปสองนะครับ มาดูเปอร์เซ็นต์กันหน่อยครับเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำนะครับก็เจ้าถิ่นเนี่ย สูงสี่แมตช์นะเล่นไปห้าเกมสูงสี่ ต่ำแค่หนึ่งครับ ส่วนผู้มาเยือนครับ สูงแค่หนึ่งต่ำไปสามเกมนะครับ คือผมอิงเจ้าบ้านมากกว่านะผมให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านมากกว่าว่า จะขยี้ได้นะครับ อ่าสามลูกก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ ถ้าเอสเบิร์กไม่ช่วยยิงเนี่ยก็ถือว่าเจ้าถิ่นก็ชนะ สามศูนย์ มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้ามันมีสัก สามหนึ่ง เนี่ยอ่าก็พอที่จะสูงแบบสบายๆได้นะครับถ้ามันไหลลงมาเหลือ สองจุดเจ็ดห้า นี่ผมว่าจะง่ายกว่านะครับนะก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สาม เชียร์ได้นะครับสำหรับสกอร์สูงในคู่นี้ครับก็คู่นี้เลือกมาหน้าคลิปนะครับสำหรับทีเด็ดสกอร์สูงนะครับที่ฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งครับเฮลซิงกอร์กับเอสเบิร์กเชื่อว่าน่าจะทะลุในค่ำคืนวันนี้ครับนี่ เอามาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับผมใครสนใจเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ได้ครับที่บวกเก้าเก้าเลยนะครับมีกลุ่มให้พูดคุยกันด้วยนะครับนะ ใครสนใจอยากจะพูดคุยทักทายสอบถามเพิ่มเติมครับนะก็สามารถแอดไลน์ไปกันได้ครับที่แอดบวกเก้าเก้าได้เลยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ